เอาวันนี้เกิดเหตุที่พัทยานะครับปรากฏว่ามีเหตุเรือสปีดโบ๊ทนะครับเช่าเหมาลำ ชื่อสอซีเวอร์17ขนาด24ที่นั่งนะครับปรากฏว่าเรือลำนี้เกิดล่มนะครับก่อนที่จะถึงแหลมบาลีไฮประมาณสัก200เมตรนะครับ
ครับ
นี่นะฮะเป็นเรือ24ที่นั่งแล้วก็มีนักท่องเที่ยวเป็นชาวเกาหลี22คนนะครับ ปรากฏว่าโอ้โหแต่ละคนก็อยู่ในสภาพสะบักสะบอมตกอกตกใจนะครับกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแต่ยังเคราะห์ดีที่ไม่มีคนได้รับบาดเจ็บนะครับไกด์นำเที่ยวของกรุ๊ปทัวร์นี้นะครับคุณภัคพร สุนทรมัชฉะเนี่ยเล่าให้ฟังนะครับว่าก็พานักท่องเที่ยวเกาหลี 22 คนนะครับเช่าเหมาเรือสปีดโบ๊ทไปเที่ยวเกาะล้านเที่ยวเสร็จก็จะเดินทางกลับจะถึงแหลมบาลีไฮอยู่แล้วอีก200 เมตรนะฮะปรากฏว่าคลื่นมันแรงมากกระแทกจนกระทั่งท้องเรือแตก แตกเสร็จแล้วน้ำก็ทะลักเข้ามาเรือค่อยๆจมลงจมลงนะครับแล้วก็ช่วยกันช่วยเหลือนักท่องเที่ยวนะครับเนี่ยนะฮะตำรวจทางเจ้าหน้าที่ก็มีการควบคุมตัวคนขับเรือเอาไว้เพื่อตรวจสอบทั้งใบอนุญาตของเรือแล้วก็ใบอนุญาตขับขี่นะฮะแต่ว่าเบื้องต้นเขา สันนิษฐานว่าเรืออาจจะไปกระแทกกับ ก้อนหินหินโสโครกหรือไม่ก็ท่อนไม้นะฮะจนกระทั่งเรือนั้นแตก นี่นะครับเป็นสปีดโบ๊ทนะครับ
อืม
ยังดีที่ไม่มีใครเป็นอะไรเลยนะฮะ
ยังดีเพราะว่ามันไม่ไกลจากฝั่งมาก
สุดยอดนะฮะ ใช่
ครับ
นะ